ในบริบทของทุกวันนี้จะเห็นได้ว่า คุณค่าที่มีการเสนอขึ้นในสังคมนั้นมีหลากหลาย เป็นคุณค่าซึ่งแต่ละอย่างน่าดึงดูดใจ เป็นคุณค่าที่ดูเหมือนว่า จะหวือหวา จะเป็นคุณค่าหนึ่งซึ่งทำให้เกิดกระแสที่ติดตามคุณค่าแล้วก็ดูเหมือนว่า จะทุ่มเทสำหรับเพื่อคุณค่าแต่ละอย่างที่เสนอขึ้นมา ในสังคมเราจะเห็นว่าคุณค่าเหล่านี้ มีมาแล้วก็มีไป แต่ละอย่างที่เสนอขึ้นมา ถูกเสนอแนะให้เป็นคุณค่าที่พึงได้ที่พึงติดตามที่พึงครอบครองเพื่อจะสามารถที่จะ อยู่ในกระแส ในความนิยม ในความทันสมัยของแต่ละอย่าง ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งสำหรับผู้ที่อบรมในระบบป้องกันจะต้องเข้าใจ เพื่อจะสามารถที่จะ ช่วยอบรมเด็กและเยาวชน ให้สามารถที่จะ รู้จัก และเข้าถึงคุณค่าของแต่ละอย่างได้อย่างถูกต้อง มันมีคุณค่าซึ่งเป็นคุณค่าที่สูงส่งเช่นว่าคุณค่าในเรื่องของความเป็นมนุษย์ คุณค่าแห่งศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ คุณค่าของ คุณธรรมคุณค่าของวัฒนธรรม คุณค่าของจรรยาบรรณ คุณค่าของศีลธรรมซึ่งมันเป็นคุณค่าที่สูงส่งเป็นคุณค่าหนึ่งซึ่ง สากลไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และก็เป็นคุณค่าซึ่งเป็นคุณค่าแท้ๆที่เสริมสร้างความเป็นคนความเป็นมนุษย์ให้เต็มเปี่ยมขึ้น กระนั้นก็ดีคุณค่าต่างๆเหล่านี้ถูกท้าทาย จากคุณค่าที่มีการเสนอขึ้นมาในหลากหลายรูปแบบ แหล่งที่มาของคุณค่าที่เสนอขึ้นมาหลากหลายรูปแบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ ภาพยนตร์อาจจะเป็นเรื่องของกระแส ของแฟชั่น อาจจะเป็นเรื่องของ การบริโภคอาจจะเป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของ ที่เสนอขึ้นมาให้เป็นการใช้เป็นการครอบครองเพื่อบ่งบอกให้เห็นถึงการมีคุณค่า ฉะนั้นในระหว่างสองอย่างนี้คุณค่าที่แท้จริงคุณค่าที่สูงส่ง กับคุณค่าที่มีการเสนอขึ้นมาในแต่ละบท ในแต่ละบริบทในแต่ละยุคในแต่ละสมัยนั้น นักเรียนเด็กและเยาวชนของเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักว่าอะไรคือคุณค่า สถานการศึกษา สถาบันการอบรมแต่ละแห่งจำเป็นที่จะต้องแยกแยะช่วยชี้แนะให้เห็นและให้เกิดความตระหนักแก่บรรดาเด็กๆและเยาวชนว่าคุณค่าที่แท้จริงนั้น คุณค่าที่ถาวรนั้น คุณค่าที่สูงส่งนั้นคืออะไร เพื่อพวกเขาจะได้สามารถเห็นได้ชัดเจนถึงคุณค่าแต่ละอย่าง เพราะว่าเบื้องหลังคุณค่าแต่ละอย่าง ชีวิต ความนึกคิด ความอยากได้ ความใฝ่ฝัน และการออกแรงที่จะได้มาซึ่งคุณค่านั้น สุดแล้วแต่ว่าแต่ละคนตั้งคุณค่าแต่ละอย่างไว้ในชีวิตอย่างไร สิ่งแรกที่เราจะต้องให้การอบรม เพื่อให้เด็กและก็เยาวชนได้เห็นในความถูกต้องนั้นก็คือลำดับของคุณค่า ทุกวันนี้จะเห็นว่ามีการปั่นกระแสของคุณค่า ให้มีการสลับสับเปลี่ยน จนกระทั่งคุณค่าที่ชั่วคราว คุณค่าที่แทบจะไม่ได้เป็นคุณค่าอะไร นอกจากเป็นความนิยมชั่วครู่ชั่วยามนั้น ถูกปั่นกระแสขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่ง เป็นอันดับที่สอง ในขณะที่คุณค่าที่แท้จริง คุณค่าที่ถาวรนั้น ถูกลดลงมาเรื่อยๆ เมื่อเกิดกระแสของการสลับแล้วก็สับเปลี่ยนคุณค่า พฤติกรรมตลอดจนการแสดงออกที่ตามมา ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งเอาไว้ คนเราถ้าตั้งคุณค่าที่ถูกต้องไว้ในอันดับแรก ชีวิตและการกระทำวิธีการมองการตัดสินตลอดจนทัศนคติ ก็จะมีคุณค่าที่ตั้งไว้ในอันดับแรกนั้น ที่จะเป็นตัวชี้นำที่เป็นแนวทาง ที่จะทำให้เกิดมีกระแสของการขับเคลื่อนของการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ฉะนั้นในยุคนี้ซึ่งมีการเสนอคุณค่าต่างๆขึ้นมามากมายนั้น ปัญหาแรกที่เราถือว่าเป็นวิกฤตของคุณค่าสำหรับสมัยนี้ก็คือการที่สลับสับเปลี่ยนลำดับของคุณค่า ก่อนหน้านี้คุณค่าสูงส่งนั้นก็คือความเชื่อในพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นที่มาของทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นคุณค่าอันดับแรก สิ่งต่างๆก็มีลำดับของตัวเองที่ถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่มีการสลับคุณค่า เช่นว่าเอาตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่ ลดลำดับคุณค่าของพระเจ้าลงมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป เห็นได้อย่างชัดๆก็คือ หากว่ามีพระเจ้าเป็นอันดับแรกของคุณค่า วิธีการประพฤติตน วิธีการปฏิบัติตลอดจนการกระทำกับผู้อื่นนั้น ก็จะมี กฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจนในการแสดงออก เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านก็เสนอรูปแบบเอาไว้ว่า วิธีการปฏิบัติต่อตนเอง ปฏิบัติต่อผู้อื่น ปฏิบัติต่อสิ่งของในโลกนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ควรจะทำอย่างไร แต่พอที่ตัวเองหรือว่าแต่ละคนยกตัวเองขึ้นมาเป็นอันดับแรก เวลานั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ เปลี่ยนแปลงไปหมด ทำอะไรตามใจชอบ ความผิดความถูกนั้นเป็นอันดับรอง พระเจ้ามาอันดับท้ายๆ สิ่งของมาอันดับก่อน ใจของตัวเองเป็นใหญ่ คนอื่น จะต้องเป็นรอง การที่จะเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานั้นคงจะไม่มีแล้ว เพราะแต่ละคนจะมองดูว่าอะไรที่ฉันต้องการก็คืออันดับแรก ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเป็นอันดับรอง จากตัวอย่างที่ยกให้เห็นนี้จึงเห็นได้ว่า สิ่งแรกที่ผู้อบรมในระบบป้องกัน จะต้องสร้างขึ้นมาให้แก่เด็กและเยาวชนทุกวันนี้ก็คือ ลำดับ ที่ชัดเจน ของคุณค่า ในชีวิตของมนุษย์เรา บอกให้เห็นเลยว่า คุณค่าที่แท้จริงและคุณค่าที่ถาวร แตกต่างกับคุณค่าที่มาแล้วก็ไป ประเดี๋ยวประดาวต่างกัน การให้ความสำคัญแก่คุณค่าแต่ละอย่างที่มีความถาวรมีความสูงส่ง กับคุณค่าที่ให้กับการ ให้ความสนใจกับคุณค่าที่ผ่านไปผ่านมานั้น จะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งจะทำให้ชีวิตนั้นเดินไปอย่างถูกต้อง ประเด็นที่สองก็คือจำเป็นเหลือเกินที่ต้องเสนอแนะให้เด็กและเยาวชนเห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วนั้นก็มีการสลับสับเปลี่ยน จนกระทั่งว่าคุณค่าที่แท้จริงและสูงส่งนั้นมีอันต้องหายไป หรือว่าเจือจางไป ทุกวันนี้เรายอมรับว่า เราติดกับกระแสของวัตถุ วัตถุนิยม บริโภคนิยม ประโยชน์นิยม สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นคุณค่าที่สร้างกันขึ้นมา และกระทบไปถึงคุณค่าที่พึงมี ตั้งแต่ลำดับของคุณค่าไปจนถึงชนิดของคุณคุณค่าที่พึงสำนึกเอาไว้และพึงปฏิบัติให้ถูกต้อง ในเมื่อเรายกวัตถุขึ้นมาเป็นใหญ่ แล้วก็เริ่มหมกมุ่นกับวัตถุจนกระทั่งดูเหมือนว่าวัตถุจะสำคัญเป็นอันดับแรกนั้น คนก็ คุณค่าของคนก็ลดลงมา และลดลงมาเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเราตีคุณค่าของคนในสิ่งที่เขามี ไม่ใช่ตีคุณค่าของคนในสิ่งที่เขาเป็น ฉะนั้น ในกระแสของค่านิยมที่มีความสับสนของทุกวันนี้มองดูว่า ใครที่มีมาก ก็ดูเหมือนจะมีศักดิ์ศรีมาก ส่วนคนที่มีน้อยก็ดูเหมือนไม่มีศักดิ์ศรี คนที่ร่ำรวยมากก็มีศักดิ์ศรีส่วนคนจนก็เป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรี คนร่ำรวยมีปากมีเสียง คนจนนั้นก็แทบจะไม่มีปากมีเสียง และนี่คือความสับสนของคุณค่าที่พากันตั้งขึ้นมา ในความเป็นจริงแล้ว คุณค่าของคนมันอยู่ในสิ่งที่เป็น เมื่อเป็นคนก็มีศักดิ์ศรี ทำตัวเป็นคนอย่างถูกต้องและครบถ้วนก็ยิ่งมีศักดิ์ศรีมากขึ้น และนี่คือศักดิ์ศรีซึ่งเกิดมาเราก็มีแล้วตั้งแต่เกิดมา เราเป็นคนเรามีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิด น่าเสียดายที่ว่ายุคสมัยของเราทุกวันนี้มองดูเรื่องของการมี เด็กๆที่เกิดมาหากว่าเกิดมาแล้วจะเป็นปัญหาก็ดีจะทำให้เกิดมีความยากลำบากสำหรับพ่อแม่หรือพ่อแม่บางคนที่ยังไม่พร้อมจะมีและบังเอิญเกิดขึ้นมา ก็เลยมีวิธีการกระทำมองดูว่าในเมื่อคุกคามต่อผลประโยชน์ของตนเองนั้นเด็กคนนั้นไม่ควรเกิดเด็กคนนั้นไม่ควรจะมีตัวตนทั้งๆที่ตั้งแต่เขาเริ่มปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ เขามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นถ้าหากว่า มนุษย์ยังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งของเหล่านี้ก็จะเห็นว่าการกระทำกับคนจึงไม่ได้มองดูในการเป็นคน แต่การกระทำกับคนนั้นขึ้นอยู่กับการที่แต่ละคนเขามี มากมีน้อย มีแค่ไหน แล้วนั้น วิธีการปฏิบัติวิธีการมองวิธีการทำกับเขานั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธี ที่เรามองว่าเขามีมากมีน้อย ในกระแสแบบนี้เด็กๆของเราจะหลุดไปได้ง่าย แล้วก็ ในเมื่อ มีผู้ใหญ่ ในสังคมทำให้เขาเห็นเลยว่าการยกย่องศักดิ์ศรีและคุณค่าของคนนั้นอยู่ในสิ่งที่มีอยู่ในสิ่งที่เขาสามารถครอบครองได้ ก็เลยทำให้เกิดมีกระแสที่เด็กๆของเราก็จะติดตามกระแสนี้มองทุกอย่างจากมุมมองเดียวกัน คุณมี คุณมีศักดิ์ศรี คุณไม่มีคุณก็ไม่มีศักดิ์ศรีส่วนเรื่องของการเป็นนั้นกลายเป็นอันดับรองและนี่ก็คือ การสลับสับเปลี่ยนของลำดับของคุณค่า คนเรามีศักดิ์ศรี ในการเป็นเป็นอันดับแรก ส่วนการมีนั้นจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ความเป็นของเขา มีได้ตลอดเป็นได้ตลอด ฉะนั้นตั้งแต่เริ่มเกิดมาก็มีศักดิ์ศรี เพราะว่าเป็นคน ดำเนินชีวิตตลอด ในความเป็นของเขา ก็ยังมีศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์มีคุณค่า แล้วนั้นหลังจากที่จบโลกนี้ไปแล้ว จากโลกนี้ไปแล้วสิ่งที่เราสามารถนำออกไปได้จากโลกใบนี้ก็คือการเป็น ส่วนการที่เรามีนั้นเราเราคงต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ให้คนอื่นเข้ามามีต่อไป ในขณะที่การเป็นของเรานั่นแหละคือของแท้ที่จะต้องเอาออกจากโลกใบนี้ไป เพื่อก้าวเข้าไปสู่อีกชีวิตหนึ่งชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตหน้า ฉะนั้น ในการอบรมและการชี้แนะเด็กและเยาวชนของเราทุกวันนี้ จำเป็นเหลือเกินที่ต้องพาเขาเข้าไปสู่แก่นของคุณค่าที่แท้จริง หากว่าเขามีแก่น และเข้าไปถึงแก่นของคุณค่าที่แท้จริงแล้ว ชีวิตการกระทำตลอดจนการพัฒนาตัวเองนั้นก็จะมีหลักที่ชัดเจน การที่เราชี้แนะให้แต่ละคน เข้าไปถึงคุณค่าที่แท้จริง การที่เราช่วยให้แต่ละคนทั้งเด็กทั้งเยาวชน รู้สึกและมีความภาคภูมิใจในคุณค่าของการเป็นมนุษย์ที่เขามี การที่เราปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชน แบบ ที่เห็นได้ชัดว่าเราปฏิบัติต่อเขาไม่ใช่ในสิ่งที่เขามีแต่ในสิ่งที่เขาเป็นและเคารพในสิ่งที่เขาเป็นนั้น ก็คือ ระบบการป้องกัน ป้องกันเพราะว่า หลังจากที่เราทำให้เด็กของเรา สอนเด็กของเราให้เข้าใจว่าเขามีคุณค่าและคุณค่าแท้จริงนั้นอยู่ในสิ่งที่เขาเป็นที่เป็นขึ้นไปได้เรื่อยๆนั้น เขาก็จะมีตัวคุณค่านี่แหละที่ไปคอยปกป้องวิธีคิดวิธีการตัดสินและการกระทำของเขา นี่คือระบบป้องกัน ที่ออกมาในเชิงของการปฏิบัติในเชิงของการดำเนินชีวิต คนคนหนึ่งเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ก็รู้ว่าตัวเองมีอะไรจะเสีย การที่จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวการที่จะทำอะไร ไม่คิดหน้าคิดหลังนั้นก็คงจะทำไม่ได้เพราะว่ามีคุณค่าที่จะต้องเสียและคุณค่าตัวนี้ ก็คือภูมิ ที่เราสร้างให้เกิดขึ้นในตัวเด็ก ทำให้สามารถที่จะปกป้องเด็กในทุกกรณี ในทุกสถานการณ์เพราะว่า สิ่งที่เขามีนั้นมันมีคุณค่าเหลือเกินซึ่งไม่สามารถที่จะปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ง่ายๆแบบนี้ น่าเสียดายที่ว่าเราต้องยอมรับว่าในสังคมของเราทุกวันนี้ ในเมื่อเด็กและเยาวชนไม่ได้เห็นในคุณค่าของการเป็น แต่ติดกระแสของคุณค่าของคนในสิ่งที่เขามี ทำให้หลายครั้งเด็กหรือไม่ก็เยาวชน สละคุณค่าที่สูงส่งเพื่อจะได้มาซึ่งคุณค่าที่รองรอง น่าเสียดายที่ว่าหลายครั้งเพื่อจะได้สิ่งของบางอย่าง หลายคนก็พร้อมที่จะสละศักดิ์ศรีของการเป็น การเป็นผู้หญิงการเป็นมนุษย์ แล้วก็สละเพื่อจะได้แลกมาซึ่งสิ่งของที่อยากจะได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ การอบรมให้เห็นในคุณค่า และเข้าถึงคุณค่าของการเป็นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากและนี่คือเป็นระบบ ที่ สร้างภูมิต้านทานให้แก่เด็กในการที่จะสำนึกอยู่เสมอว่าตัวเขามีคุณค่าเขามีหลายอย่าง ที่สูงส่งซึ่ง มีอันจะต้องเสียหากว่าเขาไม่ปกป้องคุ้มครองและปฏิบัติตนเองไว้ให้มันเหมาะสมเพื่อจะพยุงไว้พดุงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและคุณค่านี้ การที่เขาจะหลุดไปในสถานการณ์ที่มาที่ไปและสิ่งล่อใจต่างๆมากมายนั้นก็มีสูง การอบรม ระบบป้องกันของคุณพ่อบอสโกอยู่ตรงนี้คือการทำให้เด็กเอง เยาวชนเองเห็นในคุณค่านี้และเข้าไปถึงคุณค่าที่แท้จริงของแก่นของการเป็นคน เพื่อว่าสิ่งนี้คุณค่านี้จะได้คุ้มครองเขาในทุกสถานการณ์และทำอะไรเขาจะมองดูว่ามี อะไรที่จะต้องเสียหากว่าเขาไม่ดูแลตัวเองไว้ให้ดีมันก็เป็นการป้องกันซึ่งไม่เพียงแต่ในขณะที่อยู่กับผู้อบรมในขณะที่อยู่กับพ่อแม่เท่านั้นแต่หลังจากที่เขาได้เรียนรู้คุณค่านี้แล้วตระหนักในสิ่งที่คุณค่าที่เขามีแล้ว เวลานั้นเขาจะกลายเป็นผู้อบรมตัวเขาเองไปตลอดชีวิต